โสทะเย สาธุสา
ครับนั่งยังที่รับรองเดิมครับ เรียนเชิญทุกท่านประนมมือไว้นะครับ นบน้อมถวายเป็นพระราชกุศลนาม อุทธังอภิภูช อิมินาสกาเลนะมิสวาคาโตภะคะวามิ สุปฏิปันโนภะคะวะมามิ มะยังพันเตอานิยาจามัง ตาติยัม
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม
รณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
มณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธปุริสโยคาเนอัตถปุริสปุคลายพุทธันตังเกรเมกะรังโอเกตาโครัสเสนามา
เป็นศูนย์กลางแห่งวัฒนธรรมอันเก่าแก่ จนถึงขณะนี้
ตลอดจนถึงท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลนครเชียงใหม่ ท่านรองนายกเทศมนตรีเทศบาลนครเชียงใหม่และหัวหน้าส่วนราชอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ทั้งสามพระองค์ ตลอดจนถึงบารมีบูรพมหากษัตราราช
ครับกระเดียวอัน หลังจากตักบาตรเรียบร้อยนะครับ
ขอให้มีสุขภาพพลามัยที่แข็งแรงนะครับมีความสุขมีความ
เรียนเชิญนะครับ สำหรับทีมที่จะ
ว่าต่อองค์บรรพกษัตริย์ โดย ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งนำโดยท่านพงษ์สิทธิถาวรท่านผู้ว่าราชการ Mister Nirat Sitthipongthaworn, the Governor of Chiang Mai.
Are the representatives to offer the offerings to the late king.
ตัวแทน ประชาชนชาวจังหวัดเชียงใหม่
This is a very traditional way to paying the respect. So we have
ไหว้เจ้า ปฐม